GPS News.
ไทยฮอนด้าผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ฮอนด้าในประเทศไทย โดยดร.อารักษ์พรประภา ประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สานต่อกิจกรรม สพฐไทยฮอนด้าวิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดทีมเยาวชนที่สามารถรวมพลังแห่งความสามัคคีและฝึกฝนจนสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้ด้วยความเร็วสูงสุด โดยรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมี ในปีนี้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สองร้อย ทีม โดยได้คัดเลือกนักกีฬาเป็นรายจังหวัดที่ทำเวลาดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ ทีม จาก สี่ ภาคทั่วประเทศ สรุปผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศประเทศไทยในปีนี้ อันดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านริมใต้ จังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนโดยบริษัทนัดมอเตอร์จำกัด ทำเวลา แปดจุดหกสี่ วินาที มาเซราติประเทศไทย เปิดตัวรุ่นการันคาบริโอใหม่ ยนตรกรรมสปอร์ตเปิดประทุน ระดับไอคอนตลอดกาล เปรียบได้กับเวอร์ชั่นเปิดประทุนของรุ่นการันทูริสโม นับเป็นการสร้างสรรค์สุดพิเศษ สำหรับนักขับที่ต้องการทั้งความสบายและสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร ผลิตขึ้นในประเทศอิตาลีทุกขั้นตอน มาพร้อมความหรูหรา สมรรถนะ ความสะดวกสบาย และความสปอร์ตเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน เปิดตัวพร้อมกัน สอง เวอร์ชั่น สอง สไตล์ความแรง คือการันคาบริโอ โทรฟิโอ เครื่องยนต์สันดาปพลังแรง เนปทูโน เบนซิน วี หก สูบ ทวินเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า และการันคาบริโอ โฟกเร ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ ขับเคลื่อนด้วยพลัง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จาก สาม มอเตอร์ไฟฟ้า หน้า หนึ่ง หลัง สอง มาเซราติให้ความสำคัญกับเรื่องดีไซน์และทุกรายละเอียด ผสมผสานสมรรถนะและความสนุกในการขับ นอกจากนี้ความเหนือชั้นของเทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นและแตกต่าง เป็นระบบ Infotainment และบริการช่วยเหลือผู้ขับที่การันตีความปลอดภัยและความสุนทรีในทุกเส้นทาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวโครงการ Art Toy Journey Collection ชวนออกเดินทาง สัมผัสเสน่ห์เมืองน่าเที่ยว ไปพร้อมๆกับสอง Art Toy สุดน่ารัก น้องหูยาวและ World Boy ผลงานสร้างสรรค์ของศิลปินไทย ได้แก่คุณปิ๊ง มัทนาเลิศกรกิจจา และคุณหมูไตรภักดิ์ สุภวัฒนา โดยออกแบบผสมผสานเอกลักษณ์ความโดดเด่นของลายผ้า ห้า จังหวัด นำร่องเมืองน่าเที่ยวที่ได้คัดเลือกเป็นตัวแทนจาก ห้า ภูมิภาคของประเทศไทย ได้แก่สุพรรณบุรี จันทบุรี สกลนคร อุตรดิตถ์ และนราธิวาส เชื่อมโยงเมืองน่าเที่ยว ห้า ภูมิภาค หวังปลุกกระแสท่องเที่ยวสอดรับแผนส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายใต้แคมเปญ สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว เพื่อให้อาร์ตทอยที่กำลังมาแรง ควบคู่กับการสอดแทรกเสน่ห์ไทย ซอฟต์พาวเวอร์ ผ่านคาแรคเตอร์ของอาร์ตทอย เป็นตัวแทนเชื่อมโยงและพานักท่องเที่ยวออกไปรู้จักเสน่ห์ของประเทศไทยในแต่ละพื้นที่ การจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่จำนวน แปดพันแปดร้อยหกสิบสอง ราย เพิ่มขึ้น สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราย คิดเป็น หนึ่งร้อยสองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมา ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ลดลง สามร้อย ราย คิดเป็น สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีมูลค่าทุนจดทะเบียน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบจุดห้าเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์หก ล้านบาท คิดเป็น แปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมา ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบสองจุดสามหก ล้านบาท คิดเป็น หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามแนวโน้มจดทะเบียนที่จะมีการจดทะเบียนจัดตั้งสูงในช่วงต้นปี และลดลงในช่วงปลายปี ทั้งนี้การเติบโตของธุรกิจในเดือนนี้ มีการกระจายตัวในทุกประเภทธุรกิจ โดยประเภทธุรกิจที่มีการจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ ธุรกิจก่อสร้างอาคารทั่วไปจำนวน หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จำนวน หกร้อยสิบสอง ราย และธุรกิจภัตตาคารร้านอาหาร สามร้อยสามสิบหก ราย พี ที ที Station เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ ภายใต้การตั้งคำถาม คุณจะเลือกเชื่อโซเชียล หรือพิสูจน์ด้วยตัวเอง ตอกย้ำด้วยเนื้อหา เต็มแน่นอนครับพี่ เพราะหัวจ่ายของเราเข้าร่วมโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐาน กรมการค้าภายในตรวจสอบทุกเดือน นำเสนอแนวคิดการบริโภคอย่างมีวิจารณญาณ ในยุคที่ความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดียสามารถกำหนดทิศทางของผู้บริโภคได้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการ ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค และอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าและบริการ ทั้งที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ด้วยตนเอง พร้อมกันนี้ พี ที ที Station ยังสอดแทรกการนำเสนอน้ำมันทั้งสองสูตร ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างครอบคลุม สายประหยัดต้องลอง Extra Safe สูตรใหม่ ไปได้ไกลกว่าถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อถัง จากผลการทดสอบโดยสถาบันนวัตกรรมปตท และสถาบันยานยนต์ ส่วนสายแรงต้อง Super Power น้ำมันเกรดพรีเมียม
GPS Test Drive.
Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี อาร์ เอส โฟร์ Wheel Drive Sport Premium Generation ที่ หก โดดเด่นด้วยชุดแต่งภายในที่พรีเมียม แตกต่างกันในแต่ละรุ่น เสริมเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นด้วยสัญลักษณ์ อาร์ เอส บนกระจังหน้า กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวสีดำ Piano Black กันชนหน้าและหลังสีเดียวกับตัวรถ กันกระแทกด้านข้างสีเดียวกับตัวรถ คิ้วตกแต่งประตูข้างสีดำ Gloss Black ไฟตัดหมอกหลังแบบ แอล อี ดี สปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถ และสีดำ Piano Black เสาอากาศครีบฉลามสีดำ Piano Black ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้วแบบสปอร์ต และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้ว ภายในเบาะหนังกลับ และวัสดุสังเคราะห์ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง แป้นเหยียบคันเร่ง และเบรกแบบสปอร์ต ประตูแบบอัจฉริยะ Honda Smart Key Card ภายนอกมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น ด้วยดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม แข็งแกร่งในทุกมิติ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีดำ Piano Black พร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบ แอล อี ดี Sequential ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอกด้านหลัง การดีไซน์ภายในสะท้อนความสปอร์ตพรีเมียมในทุกรายละเอียด พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน หลังคาซันรูฟ ไฟฟ้าแบบพาโนรามา ไฟภายในห้องโดยสาร ยกระดับการขับขี่สู่มิติใหม่ ด้วยเครื่องยนต์ ดี โอ เอส ซี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ความจุ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลูกบาศก์เมตร ระบบเกียร์ อี ซี วี ที และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี สนุกกับระบบไฮบริดที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สาม สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลูกบาศก์เมตร ดีไซน์ทันสมัยกับมิติที่หรูหราให้เข้ากับยุคสมัย มาพร้อมกับเทคโนโลยีการขับขี่ปลอดภัย Honda Sensing เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกครั้ง ระบบ อี เอช อี วี Powerful Hybrid เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ผสานพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว พร้อมเกียร์อัตโนมัติ อัตราทด แปรผันต่อเนื่อง ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อการขับขี่ที่ทรงพลัง และให้อัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม Honda Sensing เทคโนโลยีการขับขี่ความปลอดภัย มีใน All New Honda ซี อาร์ วี ทุกรุ่นย่อย Panoramic Sunroof หลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบพาโนรามา ระบบเครื่องเสียง Bose Premium Audio พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง ระบบฟอกอากาศในห้องโดยสาร Plasma Cluster ที่ช่วยกรองอากาศบริสุทธิ์ทั่วทั้งภายในห้องโดยสาร Head Up Display ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Multi-View Camera System ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง ระบบเตือนการชนและระบบช่วยเบรก ซี เอ็ม บี เอส จะช่วยเตือนคนขับเมื่อมีรถ รถจักรยาน หรือคนเดินอยู่ในระยะที่อาจทำให้เกิดการชนได้ ระบบจะแจ้งคนขับผ่านทางหน้าจอและเสียงให้รู้ว่าอาจจะทำให้เกิดการชนได้ เมื่อคนขับไม่มีการตอบสนอง หรืออยู่ในระยะที่อาจเกิดการชน ระบบจะช่วยเข้ามาเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้า เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ ระบบจะปรับความเร็วให้ตรงกับรถคันหน้า โดยที่กล้องและเรดาร์จะตรวจจับรถคันหน้าเพื่อรักษาระยะห่างที่เหมาะสม ถ้ารถคันหน้าลดความเร็ว ระบบจะปรับลดความเร็วและเบรกอัตโนมัติ หากผู้ขับกดปุ่มบนพวงมาลัย หรือเหยียบคันเร่ง ระบบก็จะเริ่มทำงานอีกครั้ง ระบบช่วยเตือนและควบคุมการขับขี่เมื่อรถกำลังออกนอกเลน อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู โดยระบบจะใช้กล้องด้านหน้าตรวจเส้นแบ่งเลน และถ้ารถเริ่มเบี่ยงเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบจะแจ้งเตือนผ่านหน้าจอและสั่นพวงมาลัย ถ้ารถออกนอกเลนมากขึ้น ระบบจะควบคุมพวงมาลัยให้รถกลับเข้าเลนตามปกติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนปกติ แอล เค เอ เอส กล้องหน้ารถจะสแกนเส้นแบ่งเลน และระบบจะปรับความหน่วงของพวงมาลัย เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถให้อยู่ในเลนตามปกติ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ เอ เอช บี หากขับในที่มืด ระบบจะปรับไฟสูง แต่ถ้ามีรถยนต์มาจากทางตรงข้าม หรืออยู่ด้านหน้า ระบบจะปรับเป็นไฟต่ำ ระบบไฟหน้า แอล อี ดี ที่ทันสมัย เอ ดี บี สามารถปรับไฟสูงต่ำซ้ายขวาได้อัตโนมัติ เพื่อลดแสงสะท้อนและปรับความสว่างให้เหมาะสม เมื่อมีรถมาสวนทางหรืออยู่ด้านหน้า ช่วยเพิ่มความมั่นใจและทัศนวิสัยขณะขับขี่ในตอนกลางคืน ระบบนี้มีเฉพาะรุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส โฟร์ Wheel Drive ระบบ แอล ซี ดี เอ็น จะส่งสัญญาณเตือนผ่านหน้าจอและเสียง เมื่อรถยนต์ด้านหน้าเริ่มออกตัว ซึ่งช่วยเตือนผู้ขับขี่ให้เริ่มขับขี่ตามคันหน้า สรุปเลยค่ะ อัตราเร่งดี โดยในช่วงออกตัวอาจไม่พุ่งมากนัก เนื่องจากถูกนำกำลังไปขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อ ซึ่งจะออกตัวแบบหนืดๆเล็กน้อย แต่เมื่อเริ่มลอยลำไปแล้ว ก็ตอบสนองได้ฉับไว ไม่แตกต่างจากรุ่นขับเคลื่อนสองล้อมากนัก ส่วนการเร่งแซงนับว่าไม่อืดนัก เพียงต้องเติมคันเร่งลึกลงไปอีกนิด เพื่อเรียกกำลังที่ถูกส่งไปสี่ล้อ ให้มีเหลือพอที่จะเร่งขึ้นทำความเร็วได้ และสามารถเร่งได้ทันใจมากขึ้น เมื่อเริ่มได้รอบเครื่องยนต์สูงๆไปแล้ว โดยรวมอัตราเร่งเป็นไปในแบบเรื่อยๆ ไม่ดุดัน แต่ก็สามารถไต่ระดับความเร็วได้น่าพอใจ ช่วงล่างนับว่าดีมาก ด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยในการขับขี่เข้าโค้ง พวงมาลัยที่เบาคล่องตัว ขับสบาย ช่วงล่างแบบอิสระที่ปรับให้เหมาะสมกันระหว่างความหนึบและนุ่มนวลในสไตล์รถครอบครัว ไม่แข็งกระด้างเกินไป และไม่นุ่มจนย้วยเกินไป อยู่ในระดับกลางๆ ซึ่งความประทับใจในเรื่องความนุ่มนวลนั้นคือ เบาะนั่งที่ออกแบบมาให้นั่งได้สบายเต็มสรีระ และผิวสัมผัสที่นุ่มสบาย แม้จะมีอาการกระเด้งจากช่วงล่างอยู่บ้าง แต่ตัวเบาะก็สามารถ support ได้ดี
GPS Motorsport
ไทยฮอนด้า ผู้นำวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย แถลงนโยบายมอเตอร์สปอร์ตประจำปี สองพันยี่สิบห้า มุ่งสู่การสานต่อความสำเร็จหลังบรรลุเป้าหมาย ส่งนักแข่งไทยสู่ MotoGP ได้ในปีนี้ วาง สาม แผนงานสำคัญ เริ่มจากแผนงาน Honda Race to the Dream นำโดยก้องสมเกียรติจันทรา สู้ศึก MotoGP เต็มฤดูกาล และแผนงาน Honda Race to the Champion โดยมีชิปนครินทร์นำทัพนักแข่งดาวรุ่งล่าแชมป์ Asia Road Racing Championship และแผนงานใหม่ เอช อาร์ ที Junior Talent Program เพื่อพัฒนานักแข่งกลุ่มพิเศษอย่างเข้มข้นด้วยโปรแกรมเฉพาะ มุ่งต่อยอดสู่การเป็นนักแข่งระดับโลกรุ่นต่อไป สำหรับแผนงาน Honda Race to the Dream ที่มีเป้าหมายพานักบิดไทยไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลก นำโดยก้องสมเกียรติจันทรา นักบิด MotoGP ชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่เซ็นสัญญา สอง ปี กับสังกัด อิเดมิสึ Honda แอล ซี อาร์ ลงบิดใน พรีเมียร์คลาส ด้วยรถแข่ง Honda ซี อาร์ สองหนึ่งสาม วี หมายเลข สามสิบห้า โดยจะจับคู่กับ teammate ชาวฝรั่งเศส อย่างโยฮัน ซาโก ขณะเดียวกันก้องทัชกรบัวศรี นักบิดหมายเลข ห้า จาก Honda Team Asia ยังคงได้รับความไว้วางใจให้ล่าล่าผลงานในศึก โมโต ทรี World Championship เป็นปีที่สองติดต่อกัน โดยจะยกระดับเป้าหมายคว้าท็อป สิบห้า ของโลก ในศึกดาวรุ่งชิงแชมป์โลกส่งไม้คิวเกียรติศักดิ์สิงหพงษ์วัย สิบเก้า ปี ขยับขึ้นไปลุยศึกดาวรุ่งชิงแชมป์โลกสองรายการ ได้แก่ Junior จี พี สองพันยี่สิบห้า และ Red Bull MotoGP Rookie Cup สองพันยี่สิบห้า ส่วนการแข่งขันรายการ Idemitsu Asia Talent Cup สองพันยี่สิบห้า จะมีนักบิดดาวรุ่งจาก Honda Thailand Talent Cup เข้าร่วมแข่งขัน สอง คนได้แก่ออสติน ธนฉัตร ประทุมทอง และอุ้ม นพรุธพงษ์ บุญประเวศ นอกจากนี้จะยังคงเดินหน้าพัฒนาประสบการณ์ผ่านการแข่งขัน Honda Thailand Talent Cup สองพันยี่สิบห้า และโครงการ Honda Academy Thailand สองพันยี่สิบห้า โดยมีเป้าหมายในการสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และการพัฒนาอย่างถูกต้องในช่วงเริ่มต้นอาชีพนักบิด ภายใต้การดูแลของผู้ฝึกสอนระดับมืออาชีพ ด้านแผนงาน Honda Race to the Champion ในปีนี้ไทย Honda มีการขยับตัวครั้งสำคัญ โดยจะมีนักบิดหลักในรถแมปนี้ทั้งสิ้น สี่ คน ลงไล่ล่าแชมป์เอเชียรายการ Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบห้า นำโดยชิปนครินทร์ อธิรัตน์ภูวพัฒน์ อดีตนักบิดโมโตทรีคนแรกของไทย ที่จะควบรถแข่ง Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ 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 หมายเลข สี่สิบเอ็ด ลุยในรุ่น Asia Superbike หนึ่งพัน ซีซี ควบคู่กับรายการ เอ็ม เอฟ เจ Superbike All Japan Road Race Championship สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่น เอส ที หนึ่งพัน ส่วนสองดาวรุ่งอย่างมิก ธนัท ละอองปลิว และข้าวกล้อง จักรีพัฒน์ พฤทธิสาร จะจับคู่บิดรถแข่ง Honda ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ รวมถึง ไฮเปก กฤษดาธนโชติในรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี ขณะที่ในคลาส Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซีซี กับรถแข่ง Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ส่งสองนักบิดดาวรุ่ง เฟอร์ ปัญจรุต จิตวิรุณฉัตร จับคู่กับ ชินโจ ณภัทร จาตูม ซึ่งทั้งคู่จะแข่งขันในรายการ Honda Thailand Talent Cup สองพันยี่สิบห้า ควบคู่กันไปด้วย พร้อมกับนักบิดอีกสามคนในโครงการออสติน ธนฉัตรประทุมทอง อุ้ม นพรุธพงษ์ บุญประเวศ และไบรท์ เตชิน อินอภัย ในสามรายหลัง จะลงในรายการ All Japan รุ่น เจ จี พี สาม และยังคงได้รับสิทธิ์ wild card แข่งขันใน Asia Road Racing หากผลงานเป็นไปตามเป้าหมายอีกด้วย นอกจากนี้ในศึกซูเปอร์ไบค์ชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สอง พันยี่สิบห้า ยังส่งมิก ธนัทละอองปลิว และเข้ากล้องจักรีพัฒน์พฤทธิสาร จับคู่ลงแข่งขันร่วมกับทีมอิสระของ Honda เพื่อไล่ล่าแชมป์ประเทศไทย ภายใต้การนำทีมในฐานะผู้จัดการทีมของฟิล์ม รัฐภาควิไลโรจน์อีกด้วย สำหรับการแข่งขันทางฝุ่นในศึกโมโตครอสชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross สองพันยี่สิบห้า ส่ง ห้า นักบิดลงแข่งขันภายใต้ทีมอิสระ ประกอบด้วย กฤษดาจำรูญจารีต สังกัดทีม Honda สิบเจ็ด พรนุภาพ เดิร์ทช็อป อิเดมิสึ ดันลอป พานุพงศ์สมสวัสดิ์ สังกัดทีม Honda สจโก ดี อาร์ ที ซี อิเดมิสึ ดับเบิลยู อาร์ ซี สิงห์ จิรัตน์ วรรณรักษ์ สังกัดทีม Honda Racing Thailand วรรณรักษ์ มอเตอร์สปอร์ต และธนรัตน์ พานิชไทย พร้อมทีมเมท ภัสกร ปิยะวงศธร ภายใต้สังกัดทีม Honda Racing Thailand S Motor ลงชิงชัยโดยมีเป้าหมายคว้าแชมป์ประเทศไทย ส่วนแผนงาน Junior Talent Program ซึ่งเป็นหลักสูตรพัฒนานักแข่ง ด้วยการฝึกอย่างเข้มข้น โดยพัฒนาต่อยอดจากหลักสูตรของ Honda Racing School ซึ่งเป็นต้นแบบการสร้างนักแข่งของ Honda ในระดับเอเชียและโอเชียเนีย โดยไทย Honda จะคัดเลือกนักแข่งดาวรุ่งที่มีทั้งพรสวรรค์และความสามารถเข้าร่วมโปรแกรมในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีนักแข่งดาวรุ่งที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการพัฒนาทั้ง ห้า ด้าน พร้อมกับลงแข่งขันในรายการสำคัญของเอเชีย เพื่อยกระดับขีดความสามารถสู่การเป็นนักแข่งระดับโลกต่อไป เพื่อลดมลภาวะโลกร้อน วันนี้รับกันค่ะ กับกระเป๋าถุงผ้าเพียง ห้า ท่าน พิมพ์ชื่อ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง และสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมรายการได้ในแฟนเพจ Facebook GPS SENTANGFOCUS และเว็บไซต์ GPS SENTANGFOCUS ดอท คอม ค่ะ